โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้ก็เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ day ที่ 156 แล้วนะครับ ยังอยู่กับ neuro เช่นเคยนะครับ ก่อนจะเริ่มทำโจทย์นะครับ น้องๆ คนไหนที่พอมีเวลานะ พี่แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอแล้วก็ลองทำเองก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ยเวลาน้อยแล้วไม่เป็นไรก็เปิดฟังทบทวนไปได้เลยนะครับ โอเค ใครพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับ วันนี้เป็นเคสผู้ป่วยชายอายุ 24 ปีนะ มาด้วยเรื่อง low grade fever และ paraplegia มา 4 วันจำได้ไหม paraplegia คืออะไรนะครับ คืออ่อนแรงขาทั้งสองข้างนั่นเองนะครับอ่ะมาที่ตรวจร่างกายนะ vital sign เนี่ย body temp 38.5 ก็คือมีไข้นะครับ มี motor power ของแขนเนี่ยเกรด5นะครับ แต่ว่าของขาสองข้างได้เกรด0เลย และมี loss sensation เนี่ย below T4 ลงไปนะครับ below T4 ลงไปก็คือหมายความว่าตั้งแต่ nipple นะ T4 คือ nipple นะจำได้ไหมนะครับก็คือ sensation loss ไปหมดเลยนะ BVK นี่คือ Babinski sign นะ dorsiflex both side dorsiflex เนี่ยแปลผลว่า positive นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น plantar flexion เนี่ยแปลว่า negative นะครับ ก็แสดงได้ว่าเนี่ย Babinski sign positive มันแสดงถึงความเป็น upper motor neuron lesion เห็นไหมแสดงถึงความเป็น upper motor neuron lesion บวกกับ sensory level ที่เสียไปและ paraplegia เนี่ยเข้าได้กับ spinal cord lesion มาก ๆ เลยใช่ไหมครับ initial management ก็ควรจะตอบอะไรครับ ควรจะตอบ MRI spine นั่นเองนะครับ ฟิล์มไม่ช่วยอะไรนะ ฟิล์มไม่ช่วยไม่เห็น spinal cord lesion อะไร มันจะส่งในพวก trauma อะไรพวกนั้นซะมากกว่านะครับนะส่วนการ LP เนี่ยนะครับ ต้องทำหลังจากที่ MRI ไปแล้วนะครับ คือถ้า LP ก่อนเนี่ย มันมีโอกาสที่ คือถ้าเราสงสัย spinal cord lesion แล้วเราไป LP เลยเนี่ย สมมติถ้าเกิด lesion นั้นมันเป็น abscess อะไรขึ้นมาหรือ infection อะไรเนี่ย มันจะทำให้เกิดการ introduce infection เข้าไปหนักกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นเราควร MRI spine ให้รู้เรื่องก่อนนะครับว่าเป็นอะไร โอเค คือเรื่องนี้จะเป็นเรื่อง transverse myelitis นั่นเองนะครับ transverse myelitis เนี่ยมันเป็นโรคที่มีการอักเสบของ spinal cord นะครับ โดยสาเหตุเนี่ยมันก็มีหลายหลายหลายอย่างเลยนะครับ ก็คือ idiopathic คือไม่มีสาเหตุก็มีนะ หรือเป็น post infectious ซึ่งโจทย์เนี่ยมักจะออกแบบนี้แหละ post infectious คือมี URI นำมาก่อน มีไข้อะไรนำมาก่อนเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลักชั่วโมงถึงหลักวัน คนไข้ค่อยมา present เรื่องของ spinal cord lesion ก็คือมีขาอ่อนแรงสองข้าง มี sensory loss แบบเป็นเลเวลอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมักจะออกเป็นในแนวนี้นะครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยที่เจอได้คือ post vaccination demyelinating disease autoimmune พวกนี้นะครับ แต่ว่าก็ให้ดูผ่านๆตาเฉยๆนะครับ อ่ะ clinical เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะมันก็จะเป็นสองข้างแหละเพราะเป็น spinal cord lesion นะครับ และมันก็จะ weakness ใต้ต่อ lesion แต่ทีเนี้ยมันจะเป็น paraplegia หรือ quadriplegia ก็ได้ขึ้นอยู่กับความสูงต่ำของ lesion นั่นเอง สมมุติเป็นระดับที่ lumbar cervical cord เอ้ยพูดผิดเป็น lumbar cord เนี่ย มันก็อาจจะแค่ paraplegia para คือแค่ 2 อันนะ แขนก็คือขาสองข้าง แต่ถ้าเกิดคนไข้เนี่ยเป็นที่ cervical cord ก็อาจจะเป็น quadriplegia หรือ tetraplegia ก็ได้นะครับ ก็คืออ่อนแรงทั้งแขนทั้งขาหมดเลย แต่ประเด็นที่สำคัญที่จะช่วยได้อย่างนึงคือ sensory loss เนี่ยมันจะเป็นแบบ level เหมือนในรูปทางด้านขวามือเนี่ยเห็นไหมที่เป็นคนแล้วก็เหมือนเป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือส่วนที่ loss ของ sensory ไปนะมันจะเป็นระดับ level อย่างเงี้ยนะครับ จะช่วยบอกได้ว่าเป็น spinal cord lesion นะอีกอย่างหนึ่งนะครับของ spinal cord lesion ก็จะมักจะมีพวก autonomic involvement นะครับ bowel bladder dysfunction นั่นเองนะครับอ่ะ investigation เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ MRI ก่อนเสมอนะ เพื่อ rule out พวก structural cause อื่นๆ และ compression อื่นๆด้วยนะที่มันมากด cord นะครับ โอเคไหมแล้วก็ LP เนี่ย ถ้าจะ LP ก็ต้องหลังจากที่เรา MRI ไปแล้วนะครับ จะได้รู้เอาว่าเอ้ยมันไม่ใช่ infection ไม่ใช่ abscess อะไรที่มา เผื่อเราไปจิ้มไปโดน abscess เนี่ยมันก็จะเป็นการ introduce infection ที่บอกไปเมื่อกี้นะ แต่ของ transverse myelitis เนี่ย ถ้าเจาะ lumbar puncture ไปจะเห็นลักษณะ CSF เป็นไง pleocytosis คือหมายถึงว่าเซลล์สูงนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี IgG index เนี่ยสูงขึ้น แต่นี้ก็ดูผ่านๆตาแล้วกันนะ เพราะว่าเออมันก็มีสูตรอยู่ IgG index คืออะไร แต่ว่าอาจจะยังไม่จำเป็นนะครับ ไม่เป็นไร การทรีทเมนต์เนี่ยก็คงไม่ได้ซีเรียสมาก ก็มีให้ high dose corticosteroid อาการไม่ดีขึ้นก็ค่อยให้ plasma exchange นะครับ อันนี้ก็ดูผ่านๆตาเหมือนกันนะ โอเค ทีนี้เรามาดูข้อมีกันเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะ ก็ MRI spine เพราะว่าดูเอาเนาะ structural cause นะครับ ออกมานะครับ 36 ปีผู้ชายมาด้วยเรื่องของ back pain นะ แล้วก็อาการปวดหลังเป็นมากขึ้นมา 4 วัน มี tingling and burning sensation เนี่ยที่ตั้งแต่เท้าขึ้นมายังหัวเข่านะทั้งสองข้างเลย มีปัสสาวะลำบากด้วย vital sign ปกติดี ตรวจร่างกายเนี่ยมี weak ขาสองข้างนะ แล้วก็มี decreased sphincter tone สังเกตเห็นว่าเขาให้มาเนี่ยมันมี bowel bladder involvement ใช่ไหมปัสสาวะลำบากกับ decreased sphincter tone แล้วก็ยังบอกลักษณะของ sensory loss ที่เป็น level คือตั้งแต่เท้าขึ้นมาถึงหัวเข่าทั้งสองข้างนะ ประมาณนี้ มันจะเป็นแบบ loss sensory ก็ได้ หรือจะเป็นลักษณะเป็นความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไป เป็น tingling sensation อะไรพวกนี้ก็ยังนับเหมือนกัน โอเคไหม แล้วก็มี weak ขาสองข้างเนี่ยเป็นแบบ paraplegia เนี่ยก็เข้ากับ spinal cord lesion ดังนั้นสงสัย spinal cord lesion ก็ต้อง MRI ตรง cord spine ก่อนใช่ไหมครับ เพื่อ rule out structural cause ต่างๆ นะครับ ก็ตอบข้อ D นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าใครยังงงๆเกี่ยวกับเรื่องการ localization นะครับ พี่แนะนำให้ลองไปดูคลิปที่พี่เคยทำไว้นะครับ ชื่อคลิปว่าเจาะประเด็นนะ localization นะครับ มี 3 part ด้วยกันนะ ลองไปดูนะ จะได้ทบทวนการ localization บริเวณตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนนะครับ ถ้าเกิดดูแล้วยังสงสัยเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ โอเค แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ